พืชนะครับนายกเทศมนตรีท้องถิ่นนะครับ ท่านที่สองนะครับท่านชัยรงค์วงศ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลล่องกองน้ำซำนะครับ ทีมบริหารเทศบาลถิ่นครับ ฝ่ายปกครองตำบลถิ่นครับ ฝ่ายสภาเทศบาลตำบลถิ่นครับ อันนี้คือพี่น้องตำบลถิ่นนะครับดีใจนะครับที่มีโอกาสว่าท่านผู้บริการของคณะ
จากศัตรูนะครับแม่เลี้ยงติ๊กก็ขอต้อนรับนะครับคณะซึ่งท่านก็ไป ที่อำเภอสองมานะครับไป อำเภอสองวัดเจ้า นะครับ แล้วก็แวะกินข้าวกัน ท่านผอยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่
ท่านกำนันภาสกรมอกองนะครับซึ่งท่านเป็น ผู้ที่ อยู่ในพื้นที่นะครับในด้านการฝ่ายปกครองและก็อดีตนายกเทศมนตรีตำบลบ้านถิ่นนะครับกราบเรียนเชิญครับท่าน
ใหญ่อ่าซึ่งซึ่งทางผอสุรัตน์บัวพันธ์เนี่ยผอสำนักน้ำบาดาลเนี่ยท่านผอจากที่อะไรเนี่ยท่านมาดูพื้นที่ดูความประสงค์ของพื้นที่ ความประสงค์ของพื้นที่หลักๆเลยเนี่ยมันไม่ค่อยดีเขาไหม ครับผมนะคุยกันนะว่าหลักๆของพื้นที่เลยคือหนึ่งเลยนะ ทำให้แข็งของชุมชน ปัจจัยความสำเร็จของของโครงการได้ก็คือชุมชนเข้มแข็งอาชนความพร้อมความต้องการจุดหนึ่งที่ทางให้ทางท่านผอเนี่ยซึ่งท่านอยู่ส่วนกลางอ่ะท่านเป็นคนถือว่าเป็นว่าเป็นผู้บริหารของกรมเนี่ย รับทราบปัญหามาเห็น แล้วเวลาทางผมเสนอโครงการไปเนี่ยท่านเห็นภาพท่านได้ช่วยผลักดันให้มันเดินต่อไปได้แต่เป้าหมายคือให้พื้นที่ชาวบ้านมีน้ำใช้สมบูรณ์ครับผมนะครับเดี๋ยวก็เชิญท่านผอครับผม
โครงการของเรามีความเหมาะสม ที่จะได้รับการจัดสรรงบประมาณหรือไม่ หรือไปเสนอโครงการหรือไม่นะครับ ผมมาวันนี้เนี่ยผมจะเสนอโครงการนี้ เข้าเป็นโครงการพระราชดำรินะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอสิบนะครับ เป็นเฟสที่สามนะครับ ก่อนอื่นผมอยากเท้าความอย่างนี้ครับการถมที่ขึ้นสูงนะครับ บริเวณตรงนี้ ใช้ในการจัดงานได้หมดท่านปีใหม่สงกรานต์แต่งงานหรืองานอะไรทุกอย่างงานประเพณีจุดเช็คอินท่านสามารถใช้ลานตัวนี้จะเป็นพื้นที่ที่กว้างนะครับ อันนี้คือภาพรวมในเฟสที่สองนะครับ แต่มันมีเฟสที่สามที่กรมเราจะคือพวกเราเดือดร้อนจริงนะนะท่านนะ นะครับนี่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 ผมว่าเห็นอย่างนี้ชื่นใจนะครับ ก็ต้องต้องชื่นชมผู้นำทุกท่านเนาะเพราะว่ามาที่นี่ผู้นำนะครับชื่นใจคือผู้นำมาหมด นะครับ
ทีมงานอยู่เบื้องหลังนะครับที่คอยที่คอยตีดันเอาโครงการน้ำบาดาลนะครับมาฮือกับทางเมืองสองร่องกวางทางอำเภอเมืองสูงเม่นนะครับก็ขอสรุปสั้นๆนะครับเนาะว่า ตอนเนี้ยเขาก็มีอยู่สองอย่าง
ก็จะพัฒนาชาวจังหวัดแพร่พัฒนาอาชีพพัฒนาความเป็นอยู่นะเจ้าก็พัฒนาศักยภาพชีวิตของพี่น้องชาวจังหวัดแพร่นะเจ้าเขาเองก็จะผลักดันในหลาย ๆ เรื่องแล้วก็ช่วยกันพัฒนาช่วยกันช่วยเหลือนะเจ้าแล้วก็ดูแลเอาใจใส่พี่น้องจังหวัดแพร่ของเขาต่อไปเจ้าขอบคุณเจ้า
ให้เกียรติมาดูแลพี่น้องชาวตำบลบ้านถิ่น ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ผมเชื่อแน่ว่าการเจาะน้ำครั้งต่อไป สี่ร้อย เมตร เจอน้ำแน่นอนครับในโอกาสนี้นะครับขอให้พี่น้องชาวตำบลบ้านถิ่น
ตบมือดังๆครับ
ครับขอให้ท่านเดินทางด้วยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกเส้นทางครับขอกราบขอบพระคุณครับ การนะครับเพื่อรับการจัดสรรงบประมาณต่อไปแต่ทั้งนี้เนื่องจากว่าโครงการที่กรมเราดำเนินการเนี่ยนะครับมันจะต้องมีองค์ประกอบที่เหมาะสมเช่นมีศักยภาพแหล่งน้ำที่จะดำเนินการได้หรือไม่นะครับทางท้องถิ่นนะครับสามารถที่จะรับโครงการไป บริหารจัดการต่อได้หรือไม่นะครับรวมทั้งเรามีสถานที่ในการก่อสร้างหรือไม่นะครับจากการที่ผมมาดูวันนี้นะครับก็ขอชื่นชมนะครับทางท่านนายกนะครับพร้อมกับทีมงานนะครับผู้นำท้องถิ่นนะครับท่านสจนะครับตัวแทนสสแล้วก็รวมทั้งพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับตรงไหนที่ขาดแคลนน้ำนะเป็นหน้าที่ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลประชาชนตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งของรัฐบาลนะครับที่จะ นำสิ่งดีๆมาให้กับพี่น้องประชาชนครับ ขอบคุณครับ